ประเภทและคุณสมบัติของฮอร์โมน มีทั้งหมด สี่ ประเภท ก็คือ หนึ่ง เพปไทด์ฮอร์โมน สอง สเตียรอยด์ฮอร์โมน ณ ที่นี้จะพูดเฉพาะสเตียรอยด์ฮอร์โมนนะ แต่จะจะบอกว่าฮอร์โมนมันมีทั้งหมด สี่ ประเภท ประเภทที่สามก็คืออะมีนฮอร์โมน อีกประเภทสุดท้ายคือไกลโคโปรตีนฮอร์โมน แต่ที่นี้จะพูดเฉพาะสเตียรอยด์ฮอร์โมนมันเป็นยังไง สเตียรอยด์ฮอร์โมนนี้ก็คือฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตนี่เป็นต่อมไร้ท่อ ฮอร์โมนเนี้ยสเตียรอยด์ฮอร์โมนนี่สร้างมาจากต่อมหมวกไต รังไข่และก็อัณฑะทีนี้สเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไร คุณสมบัติของสเตียรอยด์ฮอร์โมนนะ หนึ่ง ไม่ถูกเก็บไว้ในต่อมที่สร้าง เมื่อสร้างเสร็จจะถูกขับออกทันทีนี่เป็นลักษณะเฉพาะเลยนะ สอง ในสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยจะถูกขนส่งทางกระแสเลือด โดยจับแน่นกับโปรตีนเฉพาะในน้ำเลือด อันดับสาม ระดับของฮอร์โมนค่อนข้างคงที่ สี่ มีครึ่งชีวิตนานเป็นชั่วโมง นานเป็นชั่วโมง นี่สเตียรอยด์ สรุปแล้วในร่างกายเราเนี่ยมีสเตียรอยด์โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ คุณสมบัติของสเตียรอยด์เนี่ยเป็นอย่างเนี้ย ข้อที่ห้า เข้าไปในเซลล์ได้โดยมีตัวรับในไซโทพลาซึม ออกฤทธิ์โดยไม่ผ่านกลไกวัฏจักร เอ เอ็ม พี อันดับที่หก เป็นฮอร์โมนที่ไม่ละลายในน้ำ นี่คุณสมบัติของสเตียรอยด์ฮอร์โมน มีอยู่ที่ต่อมหมวกไต รังไข่ และก็อัณฑะ ไอ้ที่ฉีดสเตียรอยด์ ฉีดสเตียรอยด์เข้าไป นี่มันก็ไม่ใช่ดี แต่ยาทุกชนิดมันก็มีส่วนผสมของสเตียรอยด์มาก พวกความสวยความงามเนี่ย มีแต่สเตียรอยด์ ให้ระวังไว้ มันจะเป็นอันตราย มัน มัน ทั้งๆที่มันจำเป็นอะแต่มันก็อันตราย เราก็ต้องมีความระมัดระวังในการใช้สเตียรอยด์ แต่ไม่ต้องไปตกใจมันมาก เพราะสเตียรอยด์ในตัวสเตียรอยด์มันมีโดยธรรมชาติในร่างกายก็มี เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสเตียรอยด์นี่เป็นฮอร์โมนนะ เขาเรียกว่าสเตียรอยด์ฮอร์โมน